เอกซู คาดิบา ฮึบสิบสองสิบสี่ สิบอะ วันนี้หนูจะนั่งเกลือหรือว่าหนูจะได้นอนก่อนไวฟุ ได้แล้วตัวเล็กแค่นี้ อะไรนะหนูมีตัวทองสิบเอ็ดตัวแล้วหนูก็มีเพชรประมาณ สองหมื่นสามพัน ซึ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รวมๆกันเป็นหนึ่งร้อยหกสิบโลหนูจะเปิดไอ้ตัวนี่ก่อนเรามาล้างเกลือกันเถอะ ไม่ไม่มันคือพิธีการล้างเกลือเราไม่จำเป็นที่จะต้องได้ห้าดาวเร็วเราแค่ได้ตัวห้าดาวที่มีประโยชน์ <laughs> ถึงเวลาแล้วสินะ ฮึบตกใจออกมาไหม สิบโลแรกจะไม่ออกมาก็เป็นเรื่องที่ปกตินะครับหนูสาคาดว่าโอ้โห ก็ถ้าจะสีม่วงมาอยู่หลังสุดขนาดนี้หนูยอมแล้วก็ได้โอมอนันตปัสเชอปฏิเทเพนะจุ๊บ อะไร อะไรอะไร ขอร้องขอร้องเอกซู คาดิบา ฮึบสิบสองสิบสี่ สิบอะ ออกเร็วก็ได้อยู่ก็ดีกว่าไปออกแบบแปดสิบโลแล้วมันหลุดเลทอะ ใจเย็นๆใจเย็นๆหนูมีตุ๊กตาที่อยู่กับหนูมาตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นหนูจะให้น้องตุ๊กตาหนูกด ออกไหม ไม่เป็นไรเพิ่งจะยี่สิบห้าโลถ้ามันจะไม่ออกก็เป็นเรื่องปกติหรือเราควรเปลี่ยนที่ยืนไหมอะนี่ไงเมื่อกี้เราอยู่ในโอ้โหล่มมันไม่ปลอดโปร่งอะเนี่ยตรงเนี้ย Saber บินมาหาเราได้สบายฮึบสี่สิบห้ายาโฮ สี่สิบห้ายังไม่ใช่ซอพิตี้นะคะทุกคนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกอย่าเพิ่งรีบร้อนถ้าเจ็ดสิบห้าไม่ออกลบเกมทิ้งนะอย่าคิดว่าหนูไม่กล้าทำนะหนูกล้านะหนูบอกไว้ก่อนอย่าให้รู้ว่าออกที่แปดสิบโลนะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าเย้ เหลืออาวุธประจำตัวซึ่ง rate มันก็จะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าให้รู้นะว่าหนูได้ไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นนะอย่าให้รู้สิบ อย่า อะ อะอะ หรือบางทีเราต้องอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหนูนับถืออะไรเนี่ยนับถือเงินเอาเงินมาเผาไหมไม่น่าทันไม่ได้ซื้อธูปมา อกสิบปิดตาไม่เห็นไม่รับไม่รู้ออกมาเหอะขอร้องแล้วนะก่อนที่หนูจะกำหมัดแล้วต่อยหน้าจอคอม แป๊บนึงนะ เออ Play Store กด rate หนึ่งดาว เกมไม่ดี เกมออกลึก ถ้าออกเร็วจะกลับมาให้ห้าดาว และถ้าไม่หลุด rate เดี๋ยวกลับมาให้สิบดาวเลย รอสุดท้ายแล้วอ่ะเจ็ดสิบโอเคออกแล้ว แต่หลุด rate ไหม หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ โอ้สุด max อีกแล้ว สุด max ไปกี่รอบแล้วเนี่ย เหมือนจะได้นอนกอด waifu นะคะ แต่ว่า ทุกคนอาจจะเล่นแบบว่าเน้นตัวละคร แต่หนูว่าหนูเน้น แอล ซี ด้วย เพราะอะไร เพราะมันแฟชั่นไง คือแบบถ้าไม่ได้ แอล ซี หนูรู้สึกจะดิ้นตายอะเอาตรงๆ ยิ่งเป็นตัวที่หนูอวยอะไรเงี้ย คิดในแง่ดีอย่างน้อยก็ได้ตัว อืม คิด โอ้ อือหือ ไม่ไหวละ ฮึบ จึบ วิบ อ่า เรียบร้อย วิบไม่หิวแล้วค่ะ วิบเค็ม ใดๆก็ขอบคุณที่แวะมาดูหนูเกลือนะคะ ส่วนคนหนูหวังว่าจะไม่หลุดเรทกัน อย่าเป็นเหมือนหนูเลย มันหลุดทุกตู้เลยอะ